น้องนายมีอะไรจะถามพี่เต้ยถามมาได้เลยครับยินดีตอบเต็มที่เลย
เต้ยสูงเท่าไหร่ครับ
หืม เดี๋ยวนะ คำถามแรกก็ไม่ใช่แล้วว่าน้องนายทำไมทำร้ายกันอย่างเงี้ย พี่ก็ต้องสูง180ดีจะมาสูงแบบน้อยๆได้ไงอะ
พี่เต้ยใส่รองเท้าเบอร์อะไรเหรอฮะ
<laughs> พี่เต้ยใส่รองเท้าเบอร์35ครับ น้องนายคะพี่เต้ยมีคำถามถามว่า พี่ปุ๊กกี้กับพี่โอปอน้องนายจะเลือกใครครับ เพราะว่าพี่เต้ยรู้มาว่าแม่ป้าสองคนเนี้ยเขาชอบน้องนายมากๆแล้วเขาก็แย่งกันอยู่
พี่ปุ๊กกี้พี่โอปอโหข้อนี้ยากจัง ขอให้ทั้งคู่ได้มีโอกาสทำคะแนนก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็รอดูปลายปีนะครับผมว่าคะแนนโดยรวมนะใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมขยันทำคะแนนนะครับ
ชอบจอห์นเมเยอร์เหมือนกันค่ะถ้าให้เลือกเพลงเดียวเลย ที่ชอบที่สุดหนึ่งเพลงเพลงอะไรครับ
ผมชอบหลายเพลงของเขามากนะครับแต่ถ้าให้เลือกหนึ่งเพลงที่รู้สึกว่าชอบที่สุด น่าจะเป็น อุ้ย เลือกยากแฮะเอาเป็น Slow Dancing in Burning Room ก็แล้วกันนะครับ ชอบมากๆครับผม เวลาพี่เต้ยยิ้มนะครับพี่คิดอะไรอยู่ล่ะครับ ยิ้มน่ารักฮะ
เฮ้ย ชมเขาเหรอ ก็ เอ่มก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์นั้นคืออะไรอะค่ะแต่ว่าเป็นคนชอบยิ้มอยู่แล้วค่ะแบบ ยิ้ม ยิ้มไปก่อนยิ้มแก้เก้อยิ้มแก้เขินหรือแบบ ยิ้มเพราะว่าอารมณ์ดีมีความสุขก็คือมี ทุกอย่างเลยคิดอะไรอยู่ก็แล้วแต่สถานการณ์ค่ะ